ซื่อสัตย์กับเจ้าซื้อเหล้าดีกว่ายามถืกอ้ายปาเหล้าบ่เสียไปไส ถึงสิเมาจนเซแต่เหล้าบ่เคยนอกใจอยู่เป็นหมู่ยามน้ำตาเฮาไหล ซื่อสัตย์บ่ได้ก็ซื้อเหล้า เอาเวลาได้ไปกอดเขา เอาเวลาได้ไปหากัน คบมาโดนปานใดแล้วคนนั้นน้องคือบ่ฮู้โตโง่มาโดนปานใด ไผมาเว้าสู่ฟังก็บ่เชื่อเหลือใจหลายแท้น้อสั่งเป็นไห้ผลของการหักอ้ายแปรตายสุดท้ายได้กินน้ำตา หากินหัวมึงเอ๋ยตัวกันมาได้ตั้งโดน เอาอีหยังเฮ็ดใจละนอคนมาสร้างดำปื้อปื้อ ซื่อสัตย์กับเจ้าซื้อเหล้าดีกว่ายามถืกอ้ายปาเหล้าบ่เสียไปไส ถึงสิเมาจนเซแต่เหล้าบ่เคยนอกใจอยู่เป็นหมู่ยามน้ำตาเฮาไหล ซื่อสัตย์กับเจ้าซื้อเหล้าดีกว่ายังได้เหล้ามาเลี้ยงหมู่จนเมาไม้หากคนเจ้าสู้ซื่อสัตย์ให้ตายก็ได้แค่ความเสียใจซื่อสัตย์บ่ได้ก็ซื้อเหล้า เมาเหล้ามาสู่ร้านฉลองความโสดให้ใส่รถหูคอขอแค่ให้ลืมเขาให้เฝ้าลืมความทุกข์ความเหงา จากผู้บ่าวที่บ่เป็นตา ซื่อสัตย์กับเจ้าซื้อเหล้าดีกว่ายามถืกอ้ายปาเหล้าบ่เสียไปไส ถึงสิเมาจนเซแต่เหล้าบ่เคยนอกใจอยู่เป็นหมู่ยามน้ำตาเฮาไหล ซื่อสัตย์กับเจ้าซื้อเหล้าดีกว่ายังได้เหล้ามาเลี้ยงหมู่จนเมาไม้หากคนเจ้าสู้ซื่อสัตย์ให้ตายก็ได้แค่ความเสียใจซื่อสัตย์บ่ได้ก็ซื้อเหล้า เมาเหล้ามาสู่ร้านฉลองความโสดนายใส่รถหูคอขอแต่ให้ลืมเขาให้เฝ้าลืมความทุกข์ความเหงา จากผู้บ่าวที่บ่เป็นตา ซื่อสัตย์กับเจ้าซื้อเหล้าดีกว่ายามถืกอ้ายปาเหล้าบ่เสียไปไส ถึงสิเมาจนเซแต่เหล้าบ่เคยนอกใจอยู่เป็นหมู่ยามน้ำตาเฮาไหล ซื่อสัตย์กับเจ้าซื้อเหล้าดีกว่ายามได้เหล้ามาเลี้ยงหมู่จนเมาไม้หากคนเจ้าสู้ซื่อสัตย์ให้ตายก็ได้แค่ความเสียใจซื่อสัตย์บ่ได้ก็ซื้อเหล้า สวัสดีครับซื่อสัตย์กับเจ้าซื้อเหล้าดีกว่าครับ สำหรับเพลงนี้นะครับก็เล่นอยู่ในกลุ่มของคอร์ดง่ายๆนะครับเราจะพามาเล่นกลุ่มของคอร์ดง่ายๆสำหรับมือใหม่นะครับก็ใช้คาโป้คาบที่ช่องที่ห้านะครับผม สำหรับท่านไหนไม่อยากใช้คาโป้ก็สามารถเล่นคอร์ดนอกได้ปกตินะครับแต่ว่าเสียงก็จะร้องต่ำนะครับเสียงผู้หญิงก็อาจจะร้องได้นะครับ ตรงนี้วันนี้ผมจะใช้เป็นคีย์ผู้หญิงคีย์ปกติคีย์มาตรฐานเลยครับตั้งสายกีตาร์มาตรฐานนะครับ เล่นคีย์ได้ตามเพลงเลยครับผมกลุ่มของคอร์ดง่ายๆนะครับ สำหรับเพลงนี้ก็เน้นจังหวะการตีคอร์ดแบบง่ายๆแค่สองจังหวะเช่นเดิมนะครับจังหวะแรกเป็นการตีคอร์ดจังหวะครึ่งห้องครับใช้ตัวหนังสือสีแดงครับตีคอร์ดแบบนี้นะครับ ลง ลง ลงขึ้นนะครับแล้วก็เปลี่ยนคอร์ดนะครับ ลงลงลงขึ้นนะครับตอนตีลงขึ้นแล้วก็เตรียมเปลี่ยนคอร์ดนะครับ แต่เวลาเรามาฝึกนับตีในเพลงให้ฝึกนับตีแบบนี้นะครับลง ลงลงขึ้นลง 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 ลงลงขึ้นลงนะครับผม แล้วก็อีกจังหวะหนึ่งนะครับเป็นการตีคอร์ดเต็มห้องหรือว่าสี่ห้องนะครับใช้ตัวหนังสือสีน้ำเงินนะครับฝึกตีคอร์ดแบบนี้นะครับ ลง ลงขึ้นขึ้นลงลงลงขึ้นนะครับตอนตีคอร์ดลงขึ้นก็เตรียมเปลี่ยนคอร์ดได้เลยนะครับ ถ้าเราฝึกนับตีคอร์ดในเพลงให้ฝึกนับตีแบบนี้นะครับลง ลงขึ้นขึ้นลงลงลงขึ้นลง ลงขึ้นขึ้นลงลงลงขึ้นลง ลงขึ้นขึ้นลงลงลงขึ้นลงนะครับผม หรือว่าจะตีแบบฉบับย่อไม่ต้องตีลงขึ้นนะครับก็สามารถตีคอร์ดแบบนี้ได้นะครับลง ลงขึ้นขึ้นลงลงแล้วก็เปลี่ยนคอร์ดได้นะครับลง ลงขึ้นขึ้นลงลง นะครับจะประมาณนี้นะครับเอาเวลาได้ไปกอดเขา ลง ลงขึ้นขึ้นลงลง ลง ลงขึ้นขึ้นลง โตงอมาโดนปันใด จะประมาณนี้นะครับสำหรับจังหวะการตีคอร์ดแบบง่ายๆนะครับ สำหรับผมวุธ กีตาร์มิวสิกก็ขออนุญาตลากันไปก่อนครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อๆไปนะครับสำหรับวันนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ